เลือกนายหน้าแบบไหนไม่ให้เสียเวลาและเสียโอกาสในการขายปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าณปัจจุบันนะคะหรือที่ผ่านๆมาการขายการซื้อการขายอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่ความสำเร็จเกิดจากตัวแทนขายหรือนายหน้ามืออาชีพนั่นเองค่ะเพราะว่าการที่เราเลือกนายหน้าชีวิตเปลี่ยนแน่นอนยิ่งเป็นการทำสัญญาแบบปิดนะคะอาจจะต้องเสียเวลาไปเป็นปีๆเพื่อรอระยะเวลาสัญญานั้นหมดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนายหน้าหรือตัวแทนขายถ้าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะถ้าเราเลือกผิดอย่างที่บอกค่ะเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนแน่นอนและนายหน้าที่เราควรเลือกก็คือนายหน้าที่มีความรู้มีประสบการณ์มี reference ความสำเร็จต่างๆที่เราสามารถที่จะดูได้จากการมีช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตามเยอะๆก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่เราจะเลือกมาขายทรัพย์ของเรา 2นะคะดูจากเพจนะคะเพจ Facebook นะคะการขายว่ามีประวัติการขายเป็นยังไงความสำเร็จถี่มากขนาดไหนนะคะนอกจากนั้นตัวแทนขายคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ทุ่มเทจริงจังไม่ฟิกเวลาว่าลูกค้าจะต้องให้เวลากับลูกค้าได้วันนั้นวันนี้ถ้าลูกค้าเกิดอยากดูทรัพย์อยากดูที่ดินอยากดูบ้านต้องพร้อมเสมอและเป็นเวลานะที่ชัดเจนนอกจากนั้นนะคะนายหน้าคนนั้นต้องมีการลงทุนในการทำการตลาดไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์ต่างๆและให้ทางผู้ขาย recheck ได้ตลอดเวลาหรือสื่อสารการทำการตลาดให้กับทางผู้ขายได้ทราบความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องว่าณตอนนี้ได้ทำการตลาดในช่องทางไหนบ้างเก็บลูกค้ามาได้จำนวนกี่คนเช่นการลงชมที่ดินลงชมบ้านก็อาจจะถ่ายรูปส่งไปให้กับทางผู้ขายคือมีความตั้งใจในการขายและแสวงหานะคะค้นหาเจ้าของคนใหม่เพื่อให้เกิดความสำเร็จกับคนขายนั่นเองอย่าลืมนะคะเลือกนายหน้าผิดชีวิตเปลี่ยนก็อันนี้คือเทคนิคนะคะที่จะทำให้ท่านนะคะหรือผู้ขายนะคะเกิดความสำเร็จในการขายและนอกจากนั้นอาจจะทำให้ท่านขายทรัพย์ได้ราคาดีเพราะว่าใช้นายหน้ามืออาชีพค่ะ